จะเติมเกมทั้งทีแต่ตังค์ที่มีก็ไม่พอ
นี่เลย Cookie Land Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ผู้เล่น pro player เขาก็เลือกใช้ร้านนี้กันทั้งนั้น จะรออะไรล่ะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูนิกครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม FC Mobile กันดีเช่นเคยครับ <laughs> วันนี้ครับ ผมจะมาจัด tier นะครับ GK หรือประตูที่เป็น meta ณปัจจุบันตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเมเน Head to Head หรือว่าโหมดอะไรนะครับ ผมก็จะเอามารวมกันเลยนะครับเพราะว่า ประตูเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็น AI เล่นนะครับ ไม่ใช่คนเล่นเนาะส่วนมากจะเป็น AI เล่น แล้วตัวไหนจะติด top tier อะไรนะครับ เราก็จะมาดูกันเลยครับผมก็จะจัดมาเป็นนี่ฮะ meta rank S rank A B C ครับผมเรียงลงมาเลยฮะตามนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มกันตัวแรกกันเลยครับผมมาครับ เบอร์นัวตัวนี้เบอร์นัว 98 ตัวนี้ แรกๆเห็นอยู่นะครับในโหมดมินินะ และก็ในโหมด Head to Head อ่ะแรกๆยังเห็นอยู่ ตอน top OVR ประมาณ 104 อะไรแบบเนี้ย104 106อ่ะยังได้อยู่ครับ แต่ณปัจจุบัน OVR มันไปล้นจนถึง 108 110 แล้วนะณปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยว่ามันไม่เขาเรียกว่าไม่ใช่แบบตัวที่เขานิยมสักเท่าไหร่นะ ผมก็จะให้ประมาณ B นะ แต่ตอนที่ OVR น้อยเนี่ยตอนที่ OVR มันตันน้อยอ่ะ ตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เลยครับ และเหนียวด้วยนะสำหรับเบอร์นัวนะครับตัวต่อมาครับผมดอนนาลุมมาครับ meta 106 ครับ ตัวนี้ สุดจัดๆนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากเลยครับใน TOTS นะครับ เป็น meta มาตลอดกาลเหมือนกันนะสำหรับดอนนารุมา ตัว 98 นะครับ ตัว 98 ตัวเนี้ยเหนียวมากๆนะใน Head to Head นะครับใน Head to Head เนี่ยเหนียวมากๆ แต่ในมีนีเนี่ยผมว่าประมาณกลางๆถ้าเรามาจัดกันจริงๆอ่ะถ้าความน่าซื้อนะไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือว่ามีนีนะ เพราะว่าผมจะจัดรวมเลยนะครับสำหรับประตู ผมก็จะให้ดอนนารุมาอยู่ที่ประมาณ tier A ครับ ประมาณ tier A บวกหรือถึง S ได้เลยนะทำไมถึงมาถึง tier A เพราะว่าผมจะให้เพราะว่ามันเป็น OVR 98 นะครับ มัน OVR มันน้อยจนเกินไปแล้ว ถ้าเราจะไปทำ OVR พวก 108 109 อะไรแบบเนี้ยมีนีก็อาจจะแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นละและ OVR มันจะดึง OVR เราลงไปอีกนะครับสำหรับตัว 98 นะ แต่ Head to Head ยังเก่งอยู่ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาครับผมเป็นมิรินนะครับมิรินตัวนี้ตัวโหสูงมากและผมให้ประมาณ A ผมให้ประมาณดอนโลมาเลยเท่าๆกันตัวนี้ยังเก่งอยู่ครับสำหรับ Head to Head นะแต่เมเนก็เหมือนกันครับเมเนผมจะให้เหมือนกันเลยนะตัวต่อมาครับโกเบลโกเบลตัวนี้ meta ตลอดกาลเหมือนกันนะณตอนนี้ผมยังเห็นคนที่ใช้โกเบลในโหมดเมเนอยู่นะครับยังเหนียวอยู่ด้วยนะครับสำหรับโกเบลนะผมให้ rank S เลยเพราะว่าเป็นตัว 99 ถึงห่างกับดอนโรมามา1 OVR ผมก็ยังให้เป็นตัวเป็น S เลยฮะตัวนี้เก่งมากเก่งเก่งจริงๆเก่งจริงๆครับสำหรับโกเบลครับ เก่งจัดผมบอกเลยว่าเก่งจัดนะสำหรับโกเบลตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็น meta เมนีเหมือนกันได้ทั้ง Head to Head เหมือนกันได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น VSA ก็ meta เหมือนกันครับสำหรับโกเบลนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ สุดจริงๆนะสำหรับโกเบลครับผมสุดมากๆเป็น meta เก่าครับผม เป็น meta เก่านะแต่ถ้าช่วง OVR สัก108เนี่ยอาจจะเป็น meta ได้เลยนะแต่ตอนนี้ OVR มันไปแบบ110แล้วอ่ะกำลังจะ111 112แล้วอ่ะผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คผมก็ให้ประมาณเบอร์นัวนะประมาณนี้ครับผม AID เหมือนกันผมจะให้เหนือเบอร์นัวไปแล้วกันตัวนี้นะครับสำหรับปีเตอร์เช็คนะเหนียวเหมือนกันครับแต่ยังไม่เท่ากับ2คนนี้นะครับคอต้าตัวนี้เก่งมากนะตอนนั้น เป็น OVR 99 แต่ ผมว่าประมาณเนี้ย จริงๆนะผมให้ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับ B ไป A ผมว่าประมาณ B นะไม่ถึงกับปีเตอร์เช็คนะปีเตอร์เช็คHall of Legend ตัวนี้น่าจะเก่งกว่าครับอ่ะในโหมดมินิน่ะเราเห็นชัดๆละตัวนี้เก่ง สำหรับโหมดมินิ Head to Head ก็เก่งผมให้เท่าๆกันนะ Head to Head ตัวต่อมาครับผม ไอ้นี่ก็ ไม่เห็นนะ อย่าง โกโก้โยลิสอ่ะไม่เห็นเลยครับไมเมยองตัวนี้เก่ง VSA มากตัวนี้เก่ง VSA มากผมให้เป็นประมาณ tier A แล้วกันตัวนี้ Head to Head อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับมิลินมิลินจะเก่งกว่า Head to Head แต่มินิก็เก่ง AID ครับตัวนี้ AID มากครับผม ประมาณนี้แล้วก็อย่างชาไมเคิลตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมจะให้อาจจะไม่ถึงโกเบลนะประมาณหน้า A แล้วกันแต่เก่งมีนีผมประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> จริงๆตัวนี้แบบ แอบเสียดายเหมือนกันนะ Head to Head อาจจะไม่แบบไม่หวือหวานะHead to Head ผมบอกเลยว่าไม่หวือหวาแต่ ถ้าไม่ว่าจะเป็น VSA เมเนตัวนี้คือสุดจริงฮะสำหรับชไมเคิลนะสำหรับชไมเคิล99นะตัวนี้แต่ผมยังไม่ให้เหนือดอนนะดอนยังแบบเอากว่าตัวนี้ก็ไม่เห็นนะ แรงร้อยไอ OVR 100เนี่ยยัง ประตูแมนซิตี้ตัวนี้ก็ไม่เห็นครับเอลิซอนนะอ่ะต่อมาครับเป็นกูตัวเห็นบ่อยมากผมให้เป็น meta เลยแล้วกันนะสำหรับกูตัวผมให้เป็น meta เลยเพราะว่าเห็นบ่อยมากๆครับสำหรับกูตัว100ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Head to Head VSA หรือว่าเมนีครับเหนียวตัวนี้เหนียวครับบอกเลยว่าเหนียวมากๆสำหรับประตูตัวนี้นะกูตัว OVR 100นะครับเมนีอาจจะไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นแต่ VSA Head to Head เก่งผมให้เหนือโกเบลไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่คนใช้บ่อยมากๆและเป็น meta อยู่นะครับณตอนนี้นะ <laughs> และยังเป็น meta อยู่นะตอนนี้ ตัวต่อไปก็ผมโรเบิร์ตซานเชสโรเบิร์ตซานเชสตัวนี้ผมเคยใช้และเห็นอยู่ใน rank เมนีบ่อยครับเหนียวเมนีครับตัวนี้เหนียวเมนีแต่อาจจะไม่ได้แซงโกเบลนะเพราะว่าโกเบลผมรู้สึกว่าโกเบลเหนียวกว่า และเสียงตอบรับที่ผมฟังมาจากในลีกหรือว่าที่ไปกดเล่นเองเนี่ยผมว่าโกเบลอะ เหนือกว่าตัวต่อมาครับ DKR ถ้าเราจะเลือกนะ DKR ประมาณนี้ก็เก่งครับ ผมให้ประมาณโรเบิร์ตซานเชสเลย DKR ตัวนี้ก็ประมาณโรเบิร์ตซานเชสนะ ตัวต่อมาครับผมวานเดอร์ซามากูตัวเลยตัวนี้คือแบบถ้าเปรียบแบบสู้กันกับกูตัวนะผมให้เหนือกว่ากูตัวด้วยซ้ำครับ วานเดอร์ซา100ถ้าเปรียบแบบสู้กับกูตัวนะเพราะว่าวานเดอร์ซาไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนครับเหนียวทุกโหมดครับผม <laughs> วานเดอร์ซา100ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนนะไม่ว่าจะเป็นเมเน Head to Head หรือว่า VSA เหนียวตัวนี้คือเหนียวครับผมเหนียวจัดๆนะถ้าได้ top form เนี่ยผมบอกเลยโอ้โหยิงยากมากอย่าง Head to Head เนี่ยโอ้โห ปฏิกิริยาดีจัดๆอย่างกูตัวที่ว่าเหนียวแล้ววานเดอร์ซาเหนียวจัดนะตัวต่อมาครับผมเป็นฮอลเวิร์ดนะครับตัวนี้เล่นได้นะแต่ไม่ได้แบบ ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นผมให้ประมาณไม่ถึงมิลินนะเพราะว่ามันไม่ได้เก่ง Head to Head เลยครับตัวนี้ ไม่เก่ง Head to Head แต่มีโยนไกลนะ skill มีโยนไกลแต่ไม่เก่ง Head to Head ผมให้เกินเมยองมาแล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะใครที่เปิดได้แล้วกัน อาจจะถ้ามีพวกเนี้ยถ้ามีพวกด้านหน้าหรือ rank S เนี่ยผมว่าอัพ rank S ดีกว่าดูเด็กเหมือนกันไม่เห็นเลยครับดูเด็กไม่เห็นเลยนะ rank C เนี่ยผมจะให้เป็นเหมือนว่าไม่เห็นเลยแล้วกันนะเพราะว่า แทบไม่เห็นเลยครับ <laughs> พวก rank C เนี่ยแทบไม่เห็นว่าคนใช้เลยนะอย่างอาริซงเนี่ยไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวเลยเห็นอยู่บางเกมแต่ไม่เหนียวเลยครับไม่เหนียวเลยDKR 101 ตัวนี้ก็เก่งครับผมให้เหนือประมาณเนี้ยโรเบิร์ตซานเชสมาเนี่ย ประมาณเนี้ยแต่ยังไม่ให้เหนือโกเบลนะ ยังไม่ให้เหนือโกเบลผมว่าประมาณเนี้ย DKR ให้เหนือโรเบิร์ตซานเชสมาเดี๋ยวขยับมาแบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับผมเหนียวแต่ยังไม่สุดเหมือนกันเหนียวแต่ยังไม่สุด มาม่าครับผม มาม่าหมูสับ มาม่าหมูสับผมบอกเลยตัวนี้ meta สิครับผมเห็นบ่อยจะจัดตัวนี้โอ้โหมาม่าหมูสับ head to head อย่างเหนียวฮะเมเนก็เอาเรื่องฮะ head to head เหนียวไม่พอเมเนเอาเรื่องจัดนะถ้าเปรียบกันจริงๆผมให้เหนือกว่า วันเดอร์ซานะ ถ้าเปรียบกันจริงผมให้เหนือกว่าวันเดอร์ซาแต่อาจจะไม่คุ้มถ้าเรามีวันเดอร์ซากับกูตัว OVR 100 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะอัพเป็นมาม่าอย่างตัวนี้เห็นอยู่บางเกมแต่ไม่ค่อยแบบ ไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะเก่งประมาณนี้ครับประมาณนี้ให้ OVR 101 แล้วกัน หรือว่านี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับเพราะว่าเป็น OVR 101 นะได้ OVR ด้วยแล้วก็ อย่างตัวนี้มาเหมือนกันได้ OVR พวกเนี้ยไม่ยองตัวเนี้ยก็เหมือนกันมันสามารถแบบถ้าเดี๋ยว OVR มันจะเพิ่มนะครับ สองตัวนี้นะถ้าทีมปัจจุบันเขาผ่านเข้ารอบนะครับUCL ตัวต่อมาครับผมเป็น มาติเนส102ตัวนี้เหนียวเหมือนกันนะเป็น ผมให้ มาติเนสตัวนี้เหรอครับคนอาจจะไม่ได้ใช้เยอะนะไม่ถึงกับ meta นะผมให้ไม่ถึงกับ meta ครับผม Head to Head มีเหนียวแต่เมเนไม่เลยไม่เห็นเลยว่าเหนียวนะ ไม่เห็นเลยว่าเหนียวนะเมนีนะครับแบกลำบากเหมือนกันเมนีนี่แบกลำบากเหมือนกันแต่ Head to Head อ่ะ พอเหนียวแต่ยังไม่เท่ากับกูตัวเวอร์เดอร์ซา ผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่เป็นแฟนมาติเนสผมอาจจะเสียใจเล็กน้อยนะ <laughs> แต่มันก็เป็นความคิดของผมนะครับเพราะว่าผมเจอมาแล้วคนพี่ที่อยู่ในลีกผมก็ใช้เหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่ได้ขนาดมือยังไม่ถึงพวกเนี้ยฮะ พวกปีศาจพวกเนี้ยปีศาจเกินพวกเนี้ย <laughs> พวกเนี้ยปีศาจเกิน เนี่ยอย่างเนี้ยไม่เห็นเลย102อ่ะให้บารมี102แล้วกันนะประมาณนี้ บารมี102ก็น่าจะหัว B หัว B บารมี102ตัวต่อมาดอนนารุม่า102ดอนนารุม่า102เหมือนจะดีแต่ AI ไม่รู้เหมือนกัน ดอนนารุม่า102ผมให้หลังมาติเนสแล้วกันไม่รู้สึก ผมรู้สึกนะว่ามันขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้อะสำหรับดอนนารุม่า102นะเหมือนยังไม่เปิด AI หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ สำหรับดอนนารุม่า102ผมให้หลังมาติเนสแล้วกันผมรู้สึกว่ามาติเนสอะ ดูทรงดีกว่าดูทรงก็ดีกว่าดอนนารุม่า102นะแต่ก็เก่งเหมือนกันเก่งเหมือนกันโอบัก102ตัวนี้ก็เก่งนะมินีก็เก่งใช้ได้ฮะมินีก็เก่งใช้ได้อ่ะผมให้ประมาณนี้แล้วกันผมให้เท่าๆกันโอบลัก102นะแต่ head to head อาจจะไม่ได้แบบเหนือกว่าโกเบล แต่ ก็มินีเก่งกว่าเยอะมินีเก่งกว่าโกเบลเยอะเลยและมันได้ OVR 102นะผมก็ให้เหนือโกเบลมาแล้วกันนะครับตัวต่อมาครับผมชาไมเคิล102ตัวนี้เหนียวเมเนมากๆตัวนี้ meta เลยครับเหนียว Head to Head รู้สึกว่าจาก OVR 99 มาแล้วมาเป็น102เนี่ยตัวนี้โคตรเหนียวเลยครับ ตัวนี้เหนียวมากๆ และได้ OVR 102 นะ อย่างชไมเคิลตัว OVR 102 ตัวนี้ เหนียวจัดผมบอกเลย อาจจะหลังมาม่าก็ได้ครับ อาจจะหลังมาม่าก็ได้แต่มาม่าเห็นบ่อยกว่า มาม่าเห็นบ่อยกว่าแต่เหนียวจริงชไมเคิล102 ตัวนี้คือเหนียวจริง แต่ถ้าใน OVR 102 เนี่ย ผมเชียร์เป็นชไมเคิลเลยถ้าใครจะเอา OVR 102 นะ เพราะว่าอย่างโอบรักดอนนารุมากับมันติเนสเนี่ย ผมว่าผมเจอมาแล้วตัวนี้แล้วก็พี่ที่อยู่ในลีกชายก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้เหนียวเมเนมากๆครับ ตัวต่อมาครับผมเป็นอาริซงครับผมอาริซงของลิเวอร์พูลตัว O 103 ตัวนี้ก็ผิดหวังเหมือนกันนะ อาจจะไม่ถึง meta ครับผมอาริซง103 นะ เป็น OVR 103 ที่แบบยังไงไม่รู้อะแต่ผมให้เหนือมาร์ติเนสแล้วกันรอเขาปรับแล้วกันเหมือนกันฮะเนี่ยอย่างนี้รอเขาปรับแล้วกันถ้าเขาปรับแล้วอาจจะมาให้ tier สูงขึ้นหรือว่ายังไงก็ต้องดูที่อนาคตนะ ผมว่าณตอนนี้ยังไม่ถึงกับ meta ถ้าจะเลือกว่าเรามีกูตัวนี้อยู่แล้ว เราจะมาซื้ออาริซงเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ละดูคลิปนี้เป็นแนวทางก็ได้ครับสำหรับใครที่มีแบบกูตัว 100วัตซา100 จะขยับมาเป็นอาริซง103ไหมผมยังเชียร์ว่าไปตัวอื่นดีกว่า <laughs> ผมยังเชียร์ว่าเป็นตัวอื่นดีกว่า ตัวต่อมาครับผมเป็นเทสเตเกนนะเทสเตเกนของบาซ่าตัวนี้ผมรู้สึกว่า Head to Head ไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวเลยครับ และรูปร่างไม่สูงด้วยครับเอาจริงๆนะ O 103ผมให้เกียรติ O 103แล้วกัน ความน่าซื้อยังน่าซื้อน้อยกว่า DKR เลยครับ <laughs> ความน่าซื้อ ผมยังให้ความน่าซื้อน้อยกว่า DKR นะ ถ้าจะเลือกซื้อ <laughs> เทสเตเกนผมว่าซื้อ DKR ดีกว่า แต่ถ้าเราเปิดได้เทสเตเกนเนี่ย ถ้าเราเปิดได้ตัวเนี้ย เราก็อัพ mid อัพ mid เล่นก่อนได้เพราะว่ามันอยู่ใน rank S นะ ยังอยู่ใน rank S เพราะว่าเป็น OVR 103แต่ Head to Head คุณต้องไอ้นี่หน่อย <laughs> คุณต้องทำใจหน่อยเพราะว่ามันไม่เหนียวเลยครับ ไม่เหนียวเลย แต่บางเกมมีเหนียวไหมก็มีถ้า power shot เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าเรียบร้อย power shot คือเรียบร้อย ตัวต่อมาครับผม ยาชิน103ตัวนี้เก่งมีนีครับผม Head to Head ก็เอาเรื่องนะ ยาชิน103เอาเรื่องเหมือนกันครับ ตัวนี้อาจจะยาชิน103ผมว่าอาจจะเหนือวอเตอร์ซานะ แต่ยังไม่ให้เหนือชาไมเคิลความน่าซื้อผมว่าอาจจะเป็นชาไมเคิลมากกว่า กับยาชิน103บุฟฟอนก็เหมือนกันครับบุฟฟอนก็เหมือนกัน ผมให้ประมาณเนี้ย ผมให้ประมาณหลังยาชินเนี่ยด้วย OVR ด้วยนะ ได้ OVR ด้วย แต่ยังไม่ให้เหนือชาไมเคิลกับมาม่าแน่นอนตัวนี้นะ ยังไม่ให้เหนือชาไมเคิลกับมาม่าคาซิยาส103คาซิยาส103เหมือนกันกับอาริซงเลยฮะ ให้เหนืออาริซงหน่อยเพราะว่าอาจเหนียวอยู่ในมินิเหนียวอยู่ฮะ ตัวต่อมาผมแคมปัสอุ๊ย <laughs> แคมโปส ตัวต่อมาเป็นแคมโปสครับผมตัวนี้ยังไง ผมให้ <laughs> หลังเซเตเก้นแล้วกัน <laughs> ถ้าจะเอาความน่าซื้อผมว่าโรเบิร์ตซานเชสน่าซื้อกว่านะน่าซื้อกว่า <laughs> ความน่าซื้อผมว่าอาจจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสน่าซื้อกว่าแคมโปสนะ ตัวต่อมาครับผมฮอเวิร์ด ปีปัจจุบันแล้วนะจะเป็นปี ฤดูหนาวนะครับปีฤดูหนาวฮอเวิร์ดนะครับตัวนี้103ผมว่าประมาณนี้ ประมาณอาริซงเนี่ยยืนคู่กันเลย3 tic tac toe เลย <laughs> ยืนเรียงกันแบบ tic tac toe เลยครับนี่ฮะตัวต่อมาครับผมเป็นกูตัว OVR 104 <laughs> ไม่อยากพูดเยอะจริงๆตัวนี้ สุด สุดไม่ว่าจะเป็นทุกสายไหน สายไหนสาย VSA กูตัว สายไหนสายH2H กูตัว104ตัวนี้คือตอบโจทย์มีสายไหนตัวนี้เลยกูตัวเหนียวมากๆตัวนี้กูตัวโคตรเหนียวและความน่าซื้อกูตัวคือแบบดีสุดตอนนี้ผมบอกเลยว่าดีสุด น้อยเออร์รู้สึกว่าเหนียวขึ้นนะแต่ตอนที่มาแรกๆนะครับสำหรับน้อยเออร์นะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ไม่เหมือนอาริซงอ่ะ มันจะเหมือนกับอาริซงอ่ะมาแรกๆไม่ดีเลยไม่ดีเลยครับ แต่ตอนนี้เก่ง ตอนนี้เก่งครับนอยเออร์นะตอนนี้เก่งมีนีมากแต่ความ ผมให้ประมาณนี้แล้วกันผมให้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามาม่ามันเขาเรียกว่าอะไรมาม่ามัน101เนาะเดี๋ยวให้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า มันได้ OVR ด้วยและเก่งด้วยครับมีนีเก่งนะมีนีเขาเก่งนะครับสลับนอยเออร์และความน่าซื้อก็เริ่มมีแล้วเพราะว่าตอนแรกมาทรงเหมือนอลิซงเลยเหมือนคาซิยาสพวกนี้เลยไม่เอาอ่าวเลยครับมันเหนียวขึ้นนะครับสำหรับนอยเออร์นะและใครที่ยังมีอยู่ก็รู้สึกถ้ารู้สึกได้ก็พิมพ์มาที่คอมเมนต์แล้วกันหรือว่าใครที่แบบใช้นอยเออร์อยู่ยังเอ๋ออยู่ก็ขอโทษด้วยนะถ้ามันอยู่ rank ขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมกดเจอก็รู้สึกว่ามัน และถามคนที่ใช้อยู่ก็มันรู้สึกว่ามันเหนียวขึ้นอ่ะใครที่ใช้นอยเออร์อยู่ก็ ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวขึ้นก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้ว ก็ ยาชิน105ผมก็ให้เป็น meta แล้วกันให้เป็น meta แล้วกัน แต่ความน่าซื้ออาจจะยังไม่เท่ากับกูตัวเหนียวกว่า กูตัวเหนียวกว่าได้รูปได้ล่วงรูปร่างแล้วก็มีทั้งโยนไกลโอครบเหมือนกันครับแล้วก็ชาไมเคิล105เหนียวโคตร <laughs> คือตั้งแต่102มาเนี่ย meta ทุกร่างแล้วสำหรับชาไมเคิลนะครับ105คือเหนียวโคตรครับผมบอกเลยว่าเหนียวจัดๆใครที่มีชาไมเคิล105อยู่แล้วผมบอกเลยว่าสุดในรุ่นเลยครับสำหรับ patch ปัจจุบันนะหรือ ซีซั่นปัจจุบันเนี่ย คือเหนือสุดแล้วเหนือสุดแล้วไม่รู้ว่าฤดูหนาวจะเอาประตูตัวไหนมาอีกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็คือเหนียวสุดๆครับผมเหนือกว่ากูตัวได้เลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ tier นะครับสำหรับ tier ประตูนะครับในโหมดเมเนหรือว่า Head to Head อ่ะผมพูดรวมไปเลยแล้วกันในโหมดเมเนหรือ Head to Head นะครับไม่ว่าจะเป็น rank meta rank S rank A rank B rank C นะครับผม และใครที่สามารถและใครที่เปิดได้นะครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับใน rank ไหนนะครับแต่ถ้าสมมุติ ผมให้สมมุติแบบนี้แล้วกันสมมุติถ้าเรามีอย่าง ดอนนารุม่า98อยู่ เราอยากอัพเป็นตัวไหนแล้วก็มองที่ rank S หรือไม่ก็ rank meta ไปเลย แบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าเรามีดอนนารุม่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนเป็น โอชาตัวนี้ไม่ดีไหมหรือไม่ดีครับผมบอกเลยว่าไม่ดีนะผมก็จัดประมาณนี้แล้วกันหรือใครที่มี rank S อยู่แล้วอยากขยับ อยากขยับตัวก็มาพวก rank meta ได้มีหรือถ้าใครมี rank meta อยู่แล้วอย่างกูตัววานาซา ถ้าอยากขยับจริงๆก็ขยับมาด้านหน้าได้เดี๋ยวพวกเนี้ยอย่างกูตัว104ยาชินนอยเออร์หรือไม่ก็ชไมเคิลไปเลยแบบเนี้ยอันนี้ก็จะตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าจะขยับจริงๆผมเชียร์ให้ขยับ มากกว่า1 OVR นะอย่างถ้าเรามีกูตัวเรามาซื้อเป็นมาม่าไม่ค่อยคุ้มนะครับมันจะไม่ค่อยคุ้มนะผมว่าใกล้ๆกันใกล้ๆกันแต่แค่มาม่าคนผมเห็นเยอะกว่าแค่นั้นเองครับอย่างชไมเคิลเราสามารถแบบกูตัวเรามีกูตัวอยู่อยากเปลี่ยนชไมเคิลอยากเปลี่ยนมาเป็นชไมเคิลก็ได้อยากเปลี่ยนมาเป็นยาชินบุฟฟอนก็ได้เหมือนกันครับผมนะพวกนี้นะสำหรับพวกนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ tier ประตูแล้วกัน <laughs> tier ประตูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมมาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นความคิดของผมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แบบไปละเลยความคิดของใครนะครับหรือใครจะบอกว่าตัวนั้นตัวนี้เหนียวกว่าตัวนี้นะครับก็เป็นอยู่ที่ความคิดและการใช้ตัวนักเตะของแต่ละคนนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและใครนะครับที่ต้องการเติมเกมนะครับเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยอย่าลืมนะครับ Cookie Land Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับผมฝากด้วยนะครับไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปฮะ